สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีครับ
Eagle Talk นะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับผม
ครับผม
นะก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเนื่องจากว่าเพจเราเนี่ยเป็นเพจส่วนใหญ่เกี่ยวกับถ่ายรูปอาหาร
ครับ ใช่ครับก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวงการอาหารนะครับ
นะครับ ครับผมก็ถามกันมาว่ามีเทคนิคอะไรไหมที่ถ่ายรูปอาหารให้ดูสวยงามจากจานธรรมดาให้ดูสวยงามน่ากินมากขึ้น
ครับผม อาหารบ้านๆเนี่ยครับ
นะครับผม
ครับ
นะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิค
อืม
นะฮะวิธีการถ่าย
อืม
นะให้มันดูน่ากินมากขึ้นจากจานธรรมดา
อืม ครับผม
นะครับแต่สำหรับ Eagle Cam เนี่ย
อืม
ก็คือเราจะถ่ายแบบ แนะนำคลิปแบบธรรมดาไม่ได้เราฉะนั้นเราก็จะมีอะไรครับพี่เบส
อืม ผมว่านะครับเรามาแต่งจานด้วยเลยดีกว่าเหมือนกับว่าจัดให้ดูว่าจัดยังไงเนี่ยทั้งนอกจานและในจานนะครับ
ครับผม ครับผมก็จะมีการอธิบายลักษณะการจัดจานแล้วก็พ็อปต่างๆนะครับผม
ครับผม อืม ให้ดูแบบให้ดูเป็นเรื่องมี story เลยครับเหมือนที่เราถ่ายจริงๆครับแต่ว่า
ครับผม มีบรรยากาศมีอะไร
ย้ำนะครับว่าเอาแค่สมาร์ทโฟนก็พอครับ
ครับผม
ครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบ mirrorless ให้ดูด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับ ครับเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ง่ายมาก
นะฮะ ครับผม ครับ
ไม่ต้องใช้ไฟเลยด้วยแค่ลวกเส้นอย่างเดียว
ครับผมมันก็คือ
นั่นก็คือ พาสต้าราดซอสเพสโต้ครับ
ครับผมเปิดฝาเลยครับผม
ผมเปิดให้ดูนะครับพี่แดงครับเดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะครับอันนี้เส้นพาสต้าผมได้ลวกเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ
ครับผม
เริ่มแห้งแล้วไม่เป็นไร
พาสต้าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบนนะครับแบนกว้าง
นะครับ ใช่ผมใช้เป็นเส้นแบนกว้างนะครับ
นะครับผมตัวนี้เหตุผลที่เราเลือกมาเพราะว่ามันอร่อยนะฮะ
เหตุผลเดียวครับหรือใช้เส้นสปาเกตตี้กลมก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ
ครับผม ครับผมตัวนี้เนี่ยเวลาลวกก็คือลวกไม่ต้องสุกมากนะให้มันดู
ถ้าเกิดว่าใช้สำหรับถ่ายรูปอะถ้าลวกสุกมากมันจะอ่อนคราวนี้เวลาเราจะวางเนี่ยมันจะยาก
ครับผม ใช่ จะเซตจานจะยากนะครับ
อาจจะแบบลวกแบบกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงอะนะครับ
ถูกต้องครับผมนะฮะ
อันนี้ต่อมานะครับอันนี้ครับ
ต่อมาก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
โอ้โหพี่แซมพูดซะเสียเลยครับอันนี้เรียกว่าเพสโต้ซอสครับ
ไม่ใช่ครับผม ครับผมอันนี้เป็นซอสราดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นพาร์มาซานชีสนะ
ครับ ใช่ครับใช้ราดตรงนี้นะครับ ชัดเวอร์อ่ะพาเมซานชีสนะครับบ้านเรานะครับ
ครับผม
ครับผมครับ
นะตัวนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์นะครับแล้วก็ถั่ว
เดี๋ยวนี้นิดนึงครับจริงๆอ่ะตามสูตรเขาจะใช้
นะครับ
pine nut หรือเม็ดสน
ครับผม
แต่ว่าผมว่ามันแพงและหาซื้อยากครับเอา อัลมอนด์หรือว่าเป็นตัวเม็ดมะม่วงครับบด
แม่ม่วงแทนนะฮะ
ใกล้เคียงครับรสชาติก็แปลกดีอร่อยดีครับ
ครับผม ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอัลมอนด์บด
อันนี้เอาไว้แต่งหน้าครับ
หยาบๆนะฮะไว้แต่งหน้าครับผมแล้วก็เรา
ครับผม
ตัวนี้ตกแต่งหน้าด้วยใบโหระพา
garnish นะครับ
ครับผมนะ
ครับผมโอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในการถ่ายภาพอาหารนะครับเราต้องคิดก่อนว่าเมนูเราเนี่ยอาหารเราหน้าตาเป็นยังไง
ครับผม จุดเด่นคืออะไรครับ
ใช่จุดเด่นของอาหารเราคือมุมไหนแล้วเราจะใช้จานอะไรเพื่อถ่าย
ครับผม ครับผม
นะครับอย่างเงี้ยวันนี้เราใช้พาสต้าใช่ไหมครับเส้นก็จะมีลักษณะแบนเหลี่ยม
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้จานที่มีลักษณะกลมเนี่ยก็จะค่อนข้างเข้าครับ
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราตรงนี้เราพอผมจะใช้เลือกจานที่มีหลุมด้วยปกติพาสต้าเนี่ยจะใช้2แบบนะครับ 1ก็คือแบน2ก็คือ
ครับผม
แบนแต่ว่ามีหลุม
มีหลุมด้วยนะฮะ
นะครับอันนี้จะเหมาะกับพาสต้าที่บางทีเนี่ยอาจจะมีน้ำเยอะนิดนึงถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเยิ้มไม่สวยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ฮะอันนี้จะดูแบบลักษณะชุ่มๆคลุกคลิกนิดนึง
ครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะดู ครับผมก็จะดูสวยงามครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลือกจานใบนี้เลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับอันนี้
นะครับผมนะ ครับผมแล้ว ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน
สีดำเนี่ยก็บางทีกับอาหารมันแบบว่าถ้าสี
สีแดงๆสีฉูดฉาด
แดงๆเนี่ยก็จะขะขึ้นแต่ถ้าสีเขียวๆบอกวันนี้ผมว่าไม่เหมาะ
ครับผม
นะครับ
นะฮะเก็บไปก่อนดีกว่า
นะครับ ครับผมนะเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับนะครับวิธีทำนะครับวางจานไว้ก่อนครับอันนี้นะครับเราเตรียมเส้นนะครับแล้วก็เอาน้ำเพสโต้นี้ผมปั่นเตรียมไว้แล้วครับส่วนผสมก็ไม่ยากครับลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูก็จะมี
ตัวนี้
ผมใช้เป็นใบโหระพานะครับของบ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็มีกระเทียมน้ำมันมะกอก
ครับผม อือฮึ ครับผม
แล้วก็เม็ดอัลมอนด์นิดหน่อยใส่เข้าไปนิดหน่อยนะครับก็ตักไปสักผมว่าประมาณตรงนี้สัก
เม็ดอัลมอนด์ ครับผม
ผมว่า2ช้อนโต๊ะนะครับก็น่าจะโอเคนะครับลองดูก่อนครับไม่ต้องเยอะแล้วแต่ชอบนะเอาจริงๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำการคลุกเลยครับเห็นไหมครับเส้นพาสต้ามันก็จะเริ่มดูมีราคาแล้ว
อืมครับผมก็ดูน่ากินนะฮะ
นะ เห็นไหม เห็นไหม
ตัวซอสก็จะเป็นกลิ่นของใบโหระพานะฮะ
ผมหิวแล้วพี่แซม นะครับ คลุกเลยครับ
ตามด้วยความมันของ
นะครับ
น้ำมันมะกอกนะครับ
นะครับนะครับนะผมว่าสีประมาณนี้แต่ถ้าถ่ายรูปเนี่ยถ้ากินอาจจะพอดีแล้ว
นะ ครับผม
แต่ถ้าถ่ายรูปเนี่ยบางทีอาจจะดูไม่ออก
ใช่ว่ามันคืออะไร
ใช่ครับเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องรสชาติครับเราถ่ายรูปครับเพราะฉะนั้นใส่บีครับ
ครับผม เรื่องสีนี่สำคัญนะฮะ
ใช่สีสำคัญครับ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะฮะใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม
ใช่สำหรับถ่ายรูปกับสำหรับกินมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
ทำสำหรับถ่ายรูปนะครับประมาณนี้เราสังเกตนะครับว่ามันจะเห็นจะได้รู้ว่าเป็นเพสโต้ไม่งั้นมันจะดูไม่ออกนะครับ
นะฮะ ใช่ สีมันจะเยอะขึ้นนะฮะ
ใช่ครับนะครับอันนี้ผมวางไว้ก่อนนะครับ
ดูสดขึ้นครับผม
เสร็จแล้ว บางคนเนี่ยก็จะใช้ตัวตัก
ใช่หรือตัวคีบอะไรเงี้ยฮะครับผม
พาสต้าวางนะครับตัวคีบไปตัวที่มันเป็นแง่งๆใช้ดึงนะครับแต่ผมว่าเวลาจัดจานเนี่ยมันไม่สวยผมว่ามันดูหลวมไปผมว่าใช้ส้อมเนี่ยแหละครับนะครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม นะฮะ
ถ้าดึงอย่างนี้ขึ้นมาก่อนดึงให้เป็นเส้นเห็นไหมครับให้เส้นมันแบบ ไม่พันกันนะอย่างนี้ก่อนปุ๊บจากนั้นให้เพื่อนๆม้วนอย่างนี้ครับ
ครับผม ครับผม
ดูนะครับม้วนเลยครับม้วนได้เยอะนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้
นะ ครับ
เห็นไหมครับดูนะครับจากนั้นครับพี่แซมครับเดี๋ยวผมเช็ดมือก่อน
อืม
นะครับจานมาครับก่อนอื่นนะครับดูว่ามุมไหนจะเป็นพระเอกมุมเอาที่จะเป็นพระเอกเข้าหาตัวเรานะครับจากนั้นเอาเส้นพาสต้ามาวางครับ
โอเค อืม
วางแบบนี้ครับเห็นไหมครับแล้วค่อยๆคลายหมุนหมุนหมุนไปก่อนนะครับหมุนหมุนแล้วก็ค่อยๆปล่อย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 ไปเห็นไหมครับว่ามันจะเซตเป็นชั้นนะครับผมใส่หมดเลยดีกว่าเนาะ
ค่อยๆคลายออกนะฮะ ครับผม ครับผม
ค่อยๆทำไหมครับมันต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับ เราก็
นะให้มันดูเต็มเต็มจานนะครับดูน่ากิน
เห็นไหมครับ
นะไม่น้อยไปไม่เยอะไปครับผม
แต่น้อยไปจะโดนว่าครับ
อืม
เห็นไหมครับ
อ่า
ถ้าคุณวางไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่สวยถูกไหมครับ
ครับผม
มันจะดูไม่เป็นเส้นพาสต้านะครับ รบกวนพี่แซมเอาช้อนช่วยผมดึงนิดนึง
ก็ค่อยๆปล่อย ครับผม
นะครับ
โอเค
นะครับอีกนิดนึงเนาะอีกนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละใส่หมดไปเลยแล้วกัน
ครับผม
ฮะ ประมาณนี้
โอเคครับผมให้มันดูมี layer มีชั้นนะครับ
เห็นไหมครับ ให้มันดูมีแบบเป็นชั้นเห็นไหมครับ
ครับผม
ครับตอนนี้มุมเนี้ยผมเลือกแล้วผมจะเอามุมตรงเนี้ยเห็นไหมครับเป็นพระเอก
ครับผม
นะครับอันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เอาไปก่อนนะ โอเค เวลาถ่ายอาหารนะครับสำคัญนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวทิชชู่อเนกประสงค์นะครับหรือว่าที่เป็นอะไรนะผ้าเช็ดอ่ะ
อ๋อครับผม
เนี่ยเวลาเราแต่งอาหารบางทีมันก็จะมีเลอะอ่ะมันก็ต้องเช็ดจานมันอยู่นะครับ
ก็เช็ดจานให้ดูเรียบร้อยนะครับให้ดูสะอาด
ใช่คือ บางคนบอกว่าใช้ Photoshop ก็ได้แต่ผมว่าก็ทำให้มันดีตั้งแต่ต้นอ่ะจะได้เหนื่อยทีหลังน้อยนะครับแล้วก็โอเคครับตอนนี้ผมได้มุมแล้วคราวนี้จะเหลือเป็นการดิชหรือการตกแต่งด้านบนนะครับว่าจะแต่งไงนะครับเดี๋ยวผมกะว่าอันนี้เขียวใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม นะ ครับผม
ผมเบรกมันด้วยขาวก่อนเอาพาเมซานเนี่ย
ครับผม ชีสมาเลยฮะผม
โปะเลยพาเมซานของพี่แซมนะครับก็หยิบมาเลยครับอันนี้เป็นแบบขูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใส่เลย ครับผม
ก็อย่างนี้ครับ
ค่อยๆโรยฮะ
พองามพองามอย่าไปเยอะมาก
ครับผม
ประมาณนี้เนาะเห็นไหม
ครับผม
นะครับ
ครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับอัลมอนด์สีของอัลมอนด์นี่ครับก็จะเป็นสีน้ำตาลไหม
ครับผม เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีสีอะไรเบรกเนี่ยผมว่ามันจะดูไม่น่ากินนะ
นะฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าใช้ตัว cashew nut ตัวนี้ก็ได้แต่ผมว่าใส่อัลมอนด์ดีกว่าสักวางเฉพาะมุมที่จะถ่ายก็พอครับประมาณอย่างเงี้ย
ครับผม
random random เลยครับเหมือน
อ่า นะ
ครับประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อีกสักเม็ดนึงอ่ะ
นั่นแหละโอเค
เนี่ยนะครับแต่บางคนเขาก็ใช้ไม่ใส่อัลมอนด์นะแต่ผมใส่เพื่อให้มันสำหรับตกแต่งจานเท่านั้นนะครับ
ครับ อ่า
เสร็จปุ๊บโอเคผมว่าขาวเนี่ยถ้าเราโรยด้วยตัวบดตรงนั้นอีกรอบหนึ่งมันน่าจะสวยนะครับลองดูนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องบดละเอียดมากเห็นไหมครับว่าผมบดแบบ มันแบบหยาบๆเนาะ
หยาบๆนะ หยาบๆนะครับ
โรยตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงเห็นไหม
นะฮะ
เห็นไหม
ครับผม
อาหารมันก็จะเริ่มมีแบบเฮ้ยมันมีอะไรเว้ย
มันมี
นะหรือถ้าคนชอบเลอะเทอะเลอะเทอะก็โรยบนนี้ก็ได้นะ
ครับผม
บางคนเขาเป็นสไตล์ของเขาว่าเขาจะชอบแบบโรยให้ขอบจานเลอะๆนะครับ
ครับผม นะฮะ
อันนี้ปุ๊บผมก็จะเช็ดละ เห็นไหมครับ
ครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยอัลมอนด์หยาบเนี่ยสำคัญตรงไหนเวลาคนมองเนี่ยฮะแล้วเห็นอัลมอนด์พร้อมกับอัลมอนด์หยาบเวลากินมันจะมีลักษณะของ
นะครับ มันจะแบบกรุบๆอ่ะ
กรุบๆใช่ฮะเวลาเขามองปุ๊บเห็นภาพขึ้นทันทีเลยนะครับผม
มันจะได้ texture ใช่ใช่ครับ ก็การหั่นหรือการบดอาหารหรือบางทีการตัดเนี่ยมันก็สำคัญนะ
ครับผม
ครับ
นะ
แล้วผมจะเลือกอันนี้เวลาไอ้พวกนี้นะครับโหระพามีเทคนิคนิดนึงบางคนซื้อมาเนี่ยแล้วก็วางไว้แช่ตู้เย็นเย็นๆเลยพอจะถ่ายก็มาวางไว้ข้างนอกมันจะเกิดอะไรครับผักมันช้ำครับเพราะมันเย็นเกิน
ใบโหระพา ครับ ครับมันดูไม่เฟรชเนาะ
นะครับผมแนะนำว่า
ครับผม
เด็ดจุดที่สวยๆไว้ก่อนก็คือยอดมันเนี่ยสมมติอันนี้ผมเด็ดมาแล้วเห็นไหมยอดเห็นไหมครับ จากนั้นผมก็จะเอามาแช่น้ำเย็น
ครับผม
หรือถ้าน้ำเย็นก็ใส่น้ำแข็งให้มันเย็นก็ได้หรือแช่ตู้เย็นก็ได้ครับผักมันก็จะตื่นเห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันก็จะดู
แข็งไปเลยครับ มันจะตื่นเลยนะ
มันจะดู fresh ขึ้นตื่นง่วง
ครับผม
นะครับอันเนี้ยเวลาเราจะวางเช็ดก่อนเวลาเราจะวางเนี่ยบางคนเขาก็ชอบวางอันนี้คือด้านหน้านะครับเดี๋ยวกล้องถ่ายมาด้านนี้นะครับเราจะวางตรงนี้ก็ได้ครับแต่ผมว่าเนี่ยมุมแบบเนี้ยวางข้างบนสวยกว่า
ครับผม ครับผมเป็น
เห็นไหม
center นะฮะ ครับผม
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
นั่นแหละ ครับผม
ลองดูครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับ
จานนิดนึง
เห็นไหมครับอันนี้คือด้านหน้าครับ
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายกันเลยดีกว่านะ
ครับผม
ครับอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้านะเวลาผมถ่ายเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาเข้าไปในร้านนะพยายามเลือก
ครับผม
location ดีๆ
ใช่ครับผม
แล้ว location ดีๆคืออะไรล่ะก็คือตำแหน่งที่ติดกับหน้าต่างหรือติดกับกระจกร้านเนี่ยหรือประตูให้แบบมีแสงเข้ามานะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่พวกเราถ่ายกันมาเนี่ยผมว่าแสงเนี่ยสำหรับอาหารนะจากด้านหลังหรือว่าหลังทะแยงข้างเนี่ยเข้ามาจะสวยที่สุด
อืม ครับผม ครับอันนี้สำคัญนะครับ นะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้แสงจากด้านหน้าเนี่ยแฟลชเวลาถ่ายนะผมลืมบอกไปปิดแฟลชนะครับเพราะว่าแฟลชจากด้านหน้าเวลายิงสาดเข้าไปเนี่ยนะภาพแบนแน่นอน
ใช่ทำให้
ใช่
ภาพไม่น่ากินนะฮะ
มันดูแบบ
ครับผมดูเป็นเหมือนกันหมดนะฮะ
ดูแบนนะมันดูไม่สวยนะครับครับมาเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาหันพระเอกของเรามานะครับด้านนี้
ครับผม นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะจัดแสงจำลองแสง
เซตไว้เนาะ ผมว่าผมโรย
นะฮะหน้าต่าง
อัลมอนด์อีกนิดนึงตรงนี้
นะครับก็คือจะเป็นด้านไหนครับพี่เบสจำลองแสงหน้าต่างเป็นด้านนู้นใช่ไหม
อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมจัดแสงในสตูดิโอนะครับก็คือใช้เป็นแฟลชไม้จำลองว่าเป็นหน้าต่างจำลองว่าเป็นหน้าต่างนะครับ
ครับผม ครับ ประมาณ 45 องศาครับผม นะฮะ
อันนี้ผมก็วางลองสังเกตเงานะครับเอาช้อนออกก่อน ยังไม่ต้องใช้พ็อปอะไรเลย
ครับผม
นะครับ เห็นไหมครับว่าเงามาทางนี้ เห็นไหมครับ
ครับ
คราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นด้านมืด
ถูกต้องฮะ
นะครับเดี๋ยวเราลองถ่ายเลยนะไม่เสียเวลานะครับ
ใช่ครับ สำหรับกล้องของเราก็จะใช้เป็นสมาร์ทโฟนทั่วไป
เอาสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย mirrorless ให้ดูนะครับ
นะครับ ครับ
ประมาณนี้ ครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะให้ feel ไม้ๆนะครับลองดูนะครับ
ครับผม นะ
พี่ชายเดี๋ยวเอาอันนี้หลบนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มันก็ดูโอเคละ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าข้างนี้มันจะเป็น shadow มันจะเยอะไปนิดนึง แนะนำนะคะว่าถ้าบางคนเนี่ยมีกระดาษสีขาวในกระเป๋ามี A4 หรือมีผ้าอะไรก็ได้สีขาวหรือที่มันเงาเงาสะท้อนได้ครับ
ใช่ครับ นี่ฮะ
เอามาวางอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ
ครับผม วาง
ลองสังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเงาเห็นไหมครับ พอเราตบเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะสว่างขึ้นเห็นไหมครับ
ใช่เงานี้จะลดลงไปอะครับผมนะมันจะไม่มืดมากนะครับ
ใช่อ่ะพี่แซมรบกวนถือนิดนึงนะครับ ผมถ่ายดูอีกรอบเวลาถ่ายเนี่ยจานเนี่ยตัดได้ไม่ซีเรียสแต่ว่าอาหารพยายามอย่าให้ขาดครับ พยายามให้มันแบบเป๊ะ อันนี้ผมถ่ายมุมประมาณ
ครับผม
45 องศา นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าโล่งเกินไปล่ะทำยังไง ก็ในร้านเราไปกินอ่ะบนโต๊ะอย่างน้อยต้องมีช้อนส้อมล่ะ
อืมใช่ครับ
ถูกไหมอย่างน้อยต้องมีอ่ะมาหยิบมาวางเลย ตัวอย่างนะครับ อันนี้ช้อนส้อมนะครับ
ครับ
วางลองวางแบบ plain ๆก่อนอะไรเงี้ยลองดูนะครับ เห็นไหมครับดูดีขึ้นมาเลยนะ
ครับผม
เนี่ยนะอ๋อผมจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับเวลาถ่ายภาพนะครับพยายามเปิดเดี๋ยวให้พี่แซมถ่ายนี้ดูนิดนึงพยายามเปิด grid เหมือนเป็นตารางอ่ะคือมันจะเป็นแบบจุดตัด9ช่องอะครับเราเอา compose แบบพื้นๆเลยนะ
ครับผม
แบบจุดตัด9ช่องนะครับอย่างเงี้ยครับแล้ววางตำแหน่งสำคัญไว้บริเวณจุดตัด นะครับ ภาพมันก็จะดูเห็นไหมครับมันจะดูน่าสนใจเห็นไหมครับตรงนี้ครับ มันจะช่วยได้นะครับหรือถ้ากล้องตัวไหนไม่มีก็กะเอาครับก็ลากเส้นทะแยงทั้งหมด4เส้น ไม่ใช่ทะแยงสิเส้นตัดแบ่งเป็น3อ่ะของแต่ละส่วน
อืม
นะครับเห็นไหมครับแต่ปุ๊บคราวนี้เอ๊ะข้างๆผมมองเห็นอันนี้สมมุตินะอันนี้ก็คือที่บดพริกไทยนะครับลองวางสิ ให้มันได้ feeling คืออย่าแบบให้มันคือวางได้แต่ถ้าวางเรารู้สึกว่ารกก็เอาออกดีกว่านะครับ แล้วผมว่ามันรกนะเอามันออกมาหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับหรือจะบิดใครชอบบิดเนี่ยอาจจะลองบิดกล้องดูนิดนึงนะครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
นะ
แล้วก็เดี๋ยวนะผมว่า บางทีเราอาจจะเอาพวกเนี้ยแซลมอนเนี่ยสมมติส่วนผสมของอาหารเมนูนั้นอะลองโรยเลย นะ เอาแบบ ไม่ซีเรียสอะโปะเลยนะครับ
อืม
ลองดูนะ
ครับผม
ครับ เห็นไหมครับว่า feeling มันต่างกันนะครับ ลงมานิดนึง เห็นไหมครับ ก็อาจจะโรย เราเน้นสไตล์คลาสสิกนะครับมันก็จะแบบไม่ได้แบบว่าต้องทุกอย่างแบบเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่ามันกลับดูไม่ดีมันจะดูแบบทางการเกินไปนะถ้าทุกอย่างเราจัดแล้วมันเป๊ะๆไปหมดนะครับ เดี๋ยวตัวอาหารบิดมานิดนึง นะครับเห็นด้านตรงนี้จะสวยกว่านะครับ อาจจะเอาเส้นนี้ขึ้นมาหน่อย นะครับ นี่ครับอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนมุมบางคนเขาก็ชอบถ่ายมุม top อย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ลองดูนะ
โอเค
มุม top ก็สวยมุม top ก็ตัดจานไปได้บ้างแหว่งๆไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับ
ครับ สำหรับมุม top เนี่ยไม่ได้ ทุกเมนูนะฮะที่ว่าเป็นจุดเด่นเสมอไปต้องระวังพวกแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชอย่างเงี้ยครับจุดเด่นก็คือ
ใช่ครับ
layer ชั้น ด้านข้างจะสวยงามกว่า
ใช่ครับ
นะครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอาหารที่เราจัดมาเพื่อโชว์ layer เนี่ยแล้วเราไปถ่ายด้านบนเนี่ยเท่ากับว่าสิ่งที่เราจัดมาเป็นศูนย์เลยเพราะว่าด้านบนมันไม่เห็น
ใช่ครับผม นะฮะเขาก็เวลาถ่ายด้านบนเราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ครับ อ๋อเดี๋ยวพี่แซมผมลืมไปครับเดี๋ยวผมจะเอากล้อง
นะฮะ
mirrorless ถ่ายให้ดูครับ
ครับผมได้เลยครับ
ลองดูดีกว่าเนอะ สมมติเดี๋ยวเราจะลองเทียบนะครับมันจะต่างกันที่มิติภาพนะครับเดี๋ยวอันนี้โทษนะครับ
ใช่ครับ สำหรับกล้องตัวนี้ของ mirrorless จุดเด่นของเขาคือ depth of field
ใช่ครับเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะมีขนาดใหญ่กว่า
นะครับ ใช่ครับผมก็คือหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองสามารถเน้น object ก็คือตัวอาหาร
นะครับ
นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวก close up อะไรต่างๆนะฮะทำให้อาหารดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับ นะ
นะครับหรือถ้าเพื่อนๆชอบแบบมุมบนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถ่ายแบบไม่ได้ซีเรียสนะครับเดี๋ยวลองดูครับมันออกมา
เป็นยังไงนะฮะ
นี่ไม่ได้ใช้แสงแฟลชนะครับคือใช้แสงต่อเนื่องจากไฟสตูดิโอเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับผม ยังไงเดี๋ยว ก็ลองชมภาพดูครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเปิดหลังให้ดูครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ Eaglecam นะฮะที่เปลี่ยนอาหารจานธรรมดา
ครับผม ใช่ครับ
มาเป็นจานนี้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับแล้วเดี๋ยวผมรับรองนะครับว่าเราจะทำวิดีโอแบบนี้สไตล์อย่างเงี้ยออกมาให้ดูเรื่อย
ครับผม ครับผมแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับพี่เบส
ๆใช่ครับอันนี้มันแค่น้ำจิ้มครับ
ครับผม
ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยมันก็คือถ่ายมาเฉยๆ
ถูกต้องครับ
มันจะต้องมีการ process รูปอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องฮะอันนี้ยังไม่สุดนะครับ
ยังไม่สุดครับ
ครับผมคลิปต่อไปของเราเราจะมาแนะนำแอปนะฮะแล้วก็สอนวิธีเทคนิคการใช้แอป
ครับ อืม
นะให้แต่ง
ย้ำนะครับว่าไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ
ครับผม ใช่ครับผมใช้แค่สมาร์ทโฟนแน่นอน
ใช่ครับแต่ว่าผมรับการว่าภาพออกมาเนี่ยมันสวยไม่แพ้เลย
นะฮะ ครับผมจะเห็นความแตกต่างแน่นอนสะดวกและรวดเร็วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชม
ใช่ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผมครับ
นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ เพื่อนๆสามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เว็บไซต์ eaglecamphotoart.com และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เพื่อรับชมวิดีโอ episode อื่นๆ พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ของพวกเราได้เลยครับ